ดีทายาทพุชมันนีล้านเนะอกับชิพ,าพ้ามาทุกคนไปเบื้องต้นหม่เนาะแน่ดองมาช่วยๆต่อไปห้ามไปขับส้มนำกันเลยมามานนำกันเด้อพี่น้องต้นแสงมันนี่เนาะไปกับแมงสีเป็นสีนี่เนะาะนี่วก็แมนเอิ้นว่าซาหน่อยปะแป้ดไอ้เป็นสีเขียวเนาะท่านผะู้ชมอะไรกันมีสีเขียวอโอนแล้วก็มีสีขาวน้ำเนะาะท่านผู้ชมันนีล้าเอากับชิพ้ามาทุกคนไปเบื้องต้นอื่นหน่อยเขพาเออว่าต้วเนียงเนานะ ท่านทายผู <S <S ้สมพูเลบอกล้าหน่อยนะเด้ออันนี้เขาก็เออว่าต้นลินมังกรเนาะแล้วก็มีเคี้ยวกับเหลืองเนาะถามผู้ส้มที่นบอกสวยบอกเป็นนั่นนี้เลยต้นลินมังกรเนาะใบมันก็จะเป็นชีเลมแหลมในหนึ่งเนาะถามผู้ส้มอันนี้เขาก็เออว่าต้นอมเงินเนาะถามผู้ส้มสวยบอกก็เป็นดอกนั่นี้เลยเนาะถามผู้ส้มเห็นบอกใบมันก็จะเป็นชีบัวบัวอ่อนๆแล้วก็เป็นต่นนี้แล้วก็มีชีเคียวปนน้ำเนาะถามผู้ส้ม ต้นเงินไหลมาเทมาแล้วมาผาวสพทุกคนไปเบิ่ออีกนํากันเลยอันนี้ก็เอื้อยมาต้นไส้เนาะพี่น้องอาบว้บัวอลไก็มีสีบัวน้าเนาะมีสีขาวมีสีเขียวน้ำเนาะทุกคนเห็นบอกช่วยบ่เห็นบ่เห็นบอทุกคนนี่ก็เป็นดอกบัวบัวลัวนี้เลยเห็นบอกะเอื้อยมาต้นกวักมะละกดแปใมันก็สิเป็นไส้เป็นไส้เนี่ยคือหัวขันงในไตไตนี้เนาะท่านผู้ชม เขียวงามมาดูสมบูรณ์เนาะพี่น้องเอออันนี้คเขาเกิดชนเงินชนทองใบมันก็จะเป็นบนงามๆเนาะท่ายผู้ชมพินบอกกันงามนี่เป็นตาอ่อนโซนเงินไหลเข้ามาเงินเนาะท่ายผู้ชมต้นริ้วหอมเนาะด้วยสัมผัสส้มเนาะพี่น้องใบมันก็จะเป็นยามๆใบใหญ่ๆเนาะถ่ายผู้ชมเห็นบอกกัเป็นใบนี้เลยสีเขียวๆเนาะ ถามาาบุษมแต่ละกิจภาพบุตรคนไปเบิ่งต้นไม้น้ำกันเลยมาเนะาะถามบุษมใบต้นเศรษฐีเฮือนเนาะใบมันก็จะเป็นแบบนี้เขียวๆเนาะจากต้นเอนียงเนาะคือมานสวยแถวเนาะแต่จากปะผู้ซื่อมันเนาะอันนี้ก็เมนต้นเสนจันแดงเนาะใบมันก็เขียวๆเนาะถามู้ชมแล้วก็มีดอกขวารใใีอินกเมนดอกขวารีเศรษฐีเนาะก็เป็นดอกเขียวๆมันสวยแท้เนาะอย่าคือเก่าขวใจน,นี่เนาะ นี่เข้าเอิญมาต้นไม้วอนดางเนาะท่านผู้ชมใบมันก็เป็นด่างๆเนาะมีสีเขียวสีขาวนําเนาะสวยบ่ทนผู้ชมอันนี้ก็เป็นต้นจันทาราเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็มีสีขาวใบมันก็สิเป็นยาวๆเขียวคดอ่อนนั่นนี่เนาะสวยบ่ทนผู้ชมก็เป็นนั่นนี่เลยเนาะนี่ก็เป็นต้นแพร่ลำนะมีเนาะท่านผู้ชมเห็นบ่ก็เป็นดอกสวยนั่นนี่เลยใบมันก็สีไล่ๆแล้วก็มีคมๆไม่เหนึ่งเนาะ สวยบ่เป็นสันเป็นสักนกระยำงามอันนี้เขาเอ่ยว่าต้นมากเนาะถ่ายู้ชมใบมันกระิเป็นน้อยๆ,ๆน้อยๆเนาะนี่เลยเนาะต่อไปมันกระชิชุ่มขึ้นชมแล้วก็เป็นหมต้นใหม่เนาะมันกระิเป็นมากขนะึ้นมะเนาะอันนี้เขาเอ่ยว่าต้นเศรษฐีเพื่อนใหมนะ่เนาะใบมันกรนะิเคี้ยวเคี้ยวอ่อนอ่อนยำงาเนาะถ่ายู้ชมสวยบ่เข,า,ขาเอ่ยว่าต้นหัวใจเศรษฐีเนาะ เมื่อกี้คือเก้าวัขใจในน่าทานคุณผูชมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามให้ลราด้อยด้วยไม่บาย